และนี่คือการใช้ชีวิตในรูปแบบให้ AI อิจฉา <laughs> ก็จริงนะทุกคนตื่นเช้ามาเปิดประตูรับแสงและเราก็ไปถักถางหญ้าเตรียมดอกไม้ที่อยากจะปลูกเอาไว้ก่อนและพอสายๆมาก็นี่ไงเตรียมจ้าทอดแหนมกระดูกอ่อนที่เราทำเองไว้เป็นวิชาแปรรูปผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์และวันนี้ก็แค่เอามาทอดริมแม่น้ำมูลบ้านหน้าบ้านของเราเองที่เรามีความรู้สึกว่าอยากจะขอแบบ relax slow life แล้วก็ นี่เลยได้ปิกนิกไปด้วยกันเพราะว่าตลอดระยะเวลา3 เดือนที่แล้วอ่ะโอ้ยรู้สึกแบบก็ทำงานกับตลาดการส่งออกอะเนาะก็มีความรู้สึกลุ้นแล้วก็กดดันพอสมควรนะปัจจุบันก็เลยขอพักก่อนขอพักก่อนและนี่ก็ทำงานในเรื่องของ Content Creator มาได้ประมาณ3ย่างเข้าสู่เดือนที่ 4 นะแบบนะว่าเอ้ยฉันชอบเรื่องอะไรกันแน่แต่สุดท้ายจริงๆอ่ะมันก็
ตามหาตัวตน
grooming ได้อยู่4เรื่องจริงๆเลยนะในชีวิตนี้อ่ะก็เป็นเรื่องของอาหารอากาศการออกกำลังกายแล้วก็อารมณ์ที่ดีซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเรียกว่าหล่อหลอมมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเรียกว่าประสบการณ์ล้วนๆแล้ววันนี้ก็คือมองเห็นเป้าหมายของชีวิตว่าเราจะใช้ชีวิตแบบไหนที่เราจะมีความสุขแบบดีฟจริงๆไปค่ะทุกคนเรามาช่วยกันออกแบบสวนปรุงสุขไปด้วยกันดีกว่านะจ๊ะ
มัน